ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่หน้าฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการเนาะ หลังจากที่เขาปิดมานานตั้งแต่ช่วงโควิด ตอนนี้เขาก็เปิดแล้วได้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันเนาะ เป็นความทรงจำวัยเด็ก ซื้อบัตรกัน คนหนึ่งค่ะ แปดสิบบาท
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คนละแปดสิบบาทค่ะ
เวลาเปิดปิด
ไม่ตับอันนี้ไม่ตับนะ อันนี้ไม่ตับเพราะใส่เครื่องมา
รู้สึกว่าเด็กจะสี่สิบบาท เมื่อกี้เราเห็นคนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ จุดเริ่มต้นชมจระเข้ บอกถึงจระเข้ โอ้ ได้อยู่ นึกว่าลูกมันตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ อืม ฝั่งนี้ อืม ตัวเล็กตัวน้อย
โอ้มันหลับแล้วไปเสียงดังนะหลับแล้ว
อืม
ไปแล้วนะ
ไม่หลับแล้ว
นี่เบบีอยู่เลยเป็นเบบีอยู่
ไปดูโซนอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะวันนี้ ไดโนเสาร์ด้วย อันนี้แผนที่ อ๋อ ฝั่งขวาจะเป็นจระเข้เนาะ ฝั่งซ้ายตรงนู้นจะมีสวนสัตว์ด้วย อันนี้ร้านขายเครื่องหนัง หนังจระเข้ ตรงนู้นมีโชว์นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ไปทางนี้ก่อน ถ่ายรูปกับงู หมูแคะ เอ้ย น่ารัก ของเล่นหนึ่งร้อยทุกชิ้น นี่มีบ่อเลี้ยงไอ้เข้อีก คนก็พอมีเนาะไม่ได้จัดว่าเยอะ นี่ จระเข้ตัวคดหางตรง เออ เออตัวคดจริงด้วย ตัวงอ อืม หางด้วน มีปุ่ม อุ้ยหางกุดจริง อืม <laughs> ไหมหางกุด น่าจะเป็นพิการหรือเปล่า อ๋อสายพันธุ์
นึกว่ามันพิการ
อ๋อพี่ก็บอกว่าเป็นสายพันธุ์มันเดี๋ยวพอโตมาผสมพันธุ์มันก็จะมาเป็นอย่างนี้เรื่อยๆตัวคดตัวงออะไรที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ มีก๋วยเตี๋ยวมีของกินขายนะข้างในตรงนี้เราจำได้ตอนเด็กมันเป็นสะพานไม้ใช่ไหมเออแล้วก็จะมีเข้ตัวใหญ่ๆเข้าไปดูดีกว่า บ่อเพาะพันธุ์จระเข้ ไป อุ้ย อืม ใหญ่จริง ถ่ายรูป เมื่อก่อนจะใหญ่กว่านี้เนาะ ให้อาหารห้าสิบบาท โครงไก่ อุ้ย เบลอเลย อืม
ขึ้นมาอาบแดดขึ้นมาอาบแดดเดี๋ยวพอร้อนมันก็ลงไปในน้ำเหมือนเดิม พอร้อนก็ลงไป
ลงไปเสร็จมันเลยนะ อืม เราจำได้เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้ อืม อืม ต้องไปทางโน้น อุ้ย หืม ใหญ่มาก ฝั่งนี้ก็ใหญ่ ยาวบืด ดูจระเข้เสร็จแล้วก็เอามาเดินข้างนอกกว้างเหมือนกันนะเนี่ย โซนตรง เดี๋ยวเราไปหาโซนตรงที่เขามีช้างดีกว่า มีรูปปั้นช้างเต็มเลยน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ความทรงจำวัยเด็กเลือนรางมาก
เขาก็เพิ่งเปิด
เพราะนี่ไงช้าง แดดไม่ค่อยมีนะวันนี้แต่อากาศก็ร้อนอยู่ ไปดูช้างดีกว่า เฮ้ย ปลาตกใจนึกว่าเข้ <laughs> ปลาเขาตัวใหญ่ น้องช้าง
เฮ้ย เอาน้องไปสิ
ท รัก
สี่สิบเหมือนกันค่ะ ฮะสี่สิบ ของฟาร์มใช่
โค้กใส่น้ำแข็ง
ค่ะ
ขึ้นไปนั่งเท่าไหร่อ่ะ
คนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท
หยิบหลอดได้เลยนะจ๊ะ ยี่สิบจ้ะ ขอบคุณค่ะ
อืมไปแล้ว อืม <chuckles> กลับมาแล้ว <chuckles> รอบหนึ่งห้าสิบบาท นี่รอบแสดงจระเข้เนาะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาที รอบสิบเอ็ดโมงไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปดูรอบเที่ยง นี่รถไฟ มีรถไฟด้วย <chuckles> น่ารัก นั่งรถไฟรอบสวนสัตว์ อืม มีเรือด้วย พายเรือได้ ให้อาหารปลาได้ ครึ่งชั่วโมงห้าสิบบาท อ๋อ ด้านในเรารู้สึกว่าสัตว์จะน้อยไปหน่อย เงียบๆ เป็นสะพานไม้ อุ๊ย อืม อุ้ย เสียว <chuckles> อืม ขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ ตรงนู้นมีกรงสัตว์เต็มเลย
ยีราฟ บอกฟาร์มจระเข้มี เถียง มันไม่เกี่ยว
อืม แพะ ตรงนี้ก็แพะ ไม่มีชื่อนะว่าแพะอะไรเดี๋ยวหาดูก่อนมีป้ายหรือเปล่า อืมนี่ แพะเฉยๆ <laughs> ทางนี้ กวด จะกวด อ๋อ ไหนวะ ไม่อยู่นู่น น้องตะกรวด
มันใช่ที่ไหนล่ะ
นู่น โอ้ยน้องไปหลบแดดอยู่นู่น เต่า อืม อุ้ยเบลอเลย เต่ายักษ์
งูตัวเดียว
ตอนนี้ก็จะเป็นนกยูง หืม กำลังลำแพนเลย สวยมาก ถ่ายรูปนิดนึง อืม เลิศ อันนี้ก็นกยูง นกยูงอินเดีย สีสวยมาก อุทยานสิงโต เลิศ นี่ไหนเอ่ย ไก่งวง อืม ไหนเอ่ยสิงโต โอ้ยสัตว์หายไปเยอะเลยอ่ะ จะกรง นี่ หมีเหรอ ไม่มี ไม่มีชื่อไม่มีอะไรบอกเลยเนาะ น่าจะเป็นหมีแหละ หน้าตาก็ไม่เหมือนหมี อะไรเอ่ย ตัวอะไรจ๊ะ <laughs> หนูชื่ออะไรคะ อ้าว สงสัยจะหิวนะเนี่ย อืม น่าสงสารจัง บางกรงก็ไม่มีตัวอะไร อะไรเอ่ย ลิง น้องลิง เอ้ย หลบแดดเงี้ย ลิง เฮ้ย ฮิปโป หันหน้ามาเลย หมีขอ โอ้โหมันชื่อหมีขอนะ ตัวเดียวกับเมื่อกี้ นี่หมีขอ นี่อะไรอีกเสือ นอนอยู่นู่น
ครับมือขวาจับปากเลยเนี่ย
นี่
ซ้ายจับปากล่าง ใส่เข้าไปแล้ว โอเค ออกได้อย่างปลอดภัยครับสำหรับนายสมพงษ์ครับ
อุ้ยหมี เบลเลอร์เลย อืม
ครับมาชมกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งมุม
อืม
โอเค ออกอย่างรวดเร็วและปลอดภัยครับ
เสียงลิงร้อง อ๋อลิงโอรังอูตัง
ทีนี้ก็ถึงโปรแกรมสุดท้ายภารกิจของเรานะครับ ครับมาชมโปรแกรมสุดท้ายนี้ครับ
โอรังอูตัง
ทางด้านสมน้อยจอมกายครับทำการอุ้มจระเข้ขึ้นมาชมกันครับ
เอ้ยมองหน้า
เอาเป็นว่าการอุ้มจระเข้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆกันเลยทีเดียวครับ
ซื้อผลไม้เลี้ยงน้องนะคะ ได้ค่ะ
มาเรียบร้อยครับระวังระวังครับ
มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมค่ะยื่นมา Action มีกล้องเก็บภาพให้ดูได้ค่ะ
อ้าว
โอ้เจไม่น่ารักเลย
น้องให้กล้วยให้กล้วย
อ๋ออันนี้ลิงชิมแปนซี อุ้ยสงสัยจะหิวแบมือ
ยังไม่พร้อมครับ
อืม
ทำอะไรอ่ะจะเซลฟี่เหรอ
ชิมแฟนซี นี่ที่แสดงจระเข้
มาแล้วครับมาชมกันนะครับ
เดี๋ยวเรารอรอบหน้า
ครับขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมีให้ดูเต็มๆนะ เป็นคลิปเต็มเลย
จระเข้เราเป็นจระเข้ใหม่นะครับยังไม่ได้ผ่านการฝึกฝนมาแต่อย่างใดนะครับ
ให้ดูน้ำจิ้มไปก่อน
การแสดงของเราต้องใช้ความระมัดระวังและใช้ความสามารถในการทำการแสดงโชว์กันครับ
อินรถไฟออกแล้ว
ครับขอเวลากันสักก่อนครับ นี่ครับผิดพลาดกันมานะครับอาจจะโดนแหวนเข้ามากัดกันได้นะครับ โอ้ ยังไม่ยอม ขอเวลากันสักครู่นะครับโปรแกรมนี้ครับต้องใช้ความระมัดระวังกันอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับจระเข้ก็เป็นจระเข้ร้อยบาทนะครับถ่ายคู่ถ่ายเดี่ยวนะครับถ่ายเป็นครอบครัวนะครับขอเรียนเชิญได้เลยครับไม่มีอันตรายนะครับเดี๋ยวพี่ๆของเราดูแลเป็นพิเศษครับขอเรียนเชิญเลยครับลงมาถ่ายรูปคู่จระเข้ได้นะครับ
รอรอรอบหน้า หาอะไรกินก่อน <laughs> จระเข้ตัวเบลเลอร์เลยนอนอยู่นะ <laughs> หาอะไรกินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว มาดูโชว์ไอ้เข้กัน แพะ
ก็ดูที่เล่นลิงอ่ะ
มาอุ้ยหมู เอ้ยฉี่แตก <laughs> น้อง น้องควาย ควายเผือก
ไปนอนไปให้อาหารหมาปะ ไปปะ ไปดิ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ หาอะไรกินเสร็จแล้วมาดูไอ้เคกินมั่ง อืม ไอ้ เออเฮ้ย <laughs> แกล้งน้องไม่อยากให้มันกิน นี่ เรียบร้อย เอาไปทางด้านนี้เนาะ อืมของกินเยอะ แล้วคนก็มาเรื่อยๆ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะทุกคนก็สามารถมาเที่ยวกันได้เปิดแล้ว สำหรับโชว์จระเข้เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปให้ดูแบบเต็มๆกันเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็มีอีก นก นกกับกระต่าย ประมาณนี้เนาะฟาร์มจระเข้ล่าสุด เหมือนออกด้านทางนี้ทางเดิมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม <laughs>
ถ่ายที่ระลึกก่อนได้นะคะ
รูปกลุ่ม
ไปกับไอ
เมียกูไหมวะ